สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้ เรามีกล่องนี้มา unbox เรียกว่า unbox แล้วกันนะครับ ให้เพื่อนชมหน่อยละกันตัวนี้ก็คืองานของ Blokees นะครับ Blokees ตอนนี้มีแถมขนมแล้วนะครับ มาพร้อมกับขนมโอเดนย่านะครับ แถมด้วย Blokees pokemon นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวฮิโตคังเงะนะครับ ผมไปเจอที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมตัวละประมาณ199บาทนะครับผมก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับใน volume นี้นะครับของ Blokees เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 6 ตัวมั้งนะครับก็จะมีตัวฮิโตคังเงะมีตัวปิกาจูมีตัวอีวูอะไรแบบนี้นะครับผมมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เลยน่าสนใจนะครับเหมือนจะเป็นงานประกอบด้วยนะครับนี่มีแถมโอดิงย่าด้วยนะครับขนมโอดิงย่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกันเลยข้างในมีอะไรนะครับ เดี๋ยวขอแกะดูหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นยังไง ก็ ไปเจอที่ 7-Eleven มาก็ งานของ Blokees นี่หว่านะครับผมก็ ผ่านไปหลายรอบแล้วนะครับปกติก็ ไม่ค่อยจะสนใจงานพวกนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยลองดูหน่อยแล้วกันนะครับ แกะออกมานะฮะ มีอยู่2ชิ้นก็คือ ส่วนของขนมนะครับโอดินย่านี่เก็บไว้กิน แถมของเล่นทุกกล่อง ไม่ได้อยากกินขนมนะอยากได้ <laughs> อยากลองเอาโมเดลมาแกะดูนะครับ ผมก็เคยกินตั้งแต่สมัยเด็กๆนานแล้วนะโอดินย่าปกติเขาก็ทำพวก ของเล่นที่มันแถมมาพวกอะไรต่างๆพวกการ์ดพวกอะไรพวกนี้นะครับแถมมาเยอะเหมือนกันนะสำหรับโอดินย่านะครับ โอเคเดี๋ยวลองแกะตัว Blokees นี้ดูนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะมันจะเป็นแบบมีฐานมีตัวงานไม่รู้ว่าจะเป็นประกอบหรือเปล่านะครับ มีลูกไฟให้ด้วยนะครับ โอ้โหกล่องทำมานั่นจังวะ อ๋อ เป็น part ประกอบนะครับ เป็นพาโมประกอบนะครับผม มีอะไรในกล่องอีกเยอะเลย โอเคหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูบ้างว่ามีอะไรนะครับ อันนี้เป็นฉากที่เป็นรูปแมมมาลาวานะครับน่าจะไปติดที่ stand นะครับ อันนี้ก็จะเป็น stand นะครับที่มีมาให้นะ มีการ์ด character มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวชาแมนเดอร์ หรือฮิโตคังเงะนะครับ ที่เขาเรียกว่า ชาแมนเดอร์เนี่ยจะเป็นทางฝั่งอเมริกามั้งที่เขาเรียกเขามันใช่ฮิโตคังเงะไหมเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ pokemon เนี่ยผมก็ชอบอยู่นะ แต่ไอตัวยุคหลังๆรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ มีจำได้ก็พวกปิกาจูฮิโตคังเงะพวกฟูจิกิดาเนะอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นมาก่อนนะ อันนี้ที่เป็นชิ้นพุงเขานะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นชิ้นพุงเขานะครับ ผมก็เรียกว่าทำสีมาให้เลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยดูหน้าตาของเขา ทำสีสกินสีมาให้นะครับ อันนี้คือประกอบน่าจะเรียบร้อยเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมก็เป็นจุดเด่นของ Blokees ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับด้าน การประกอบแล้วก็ อะไรพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมประกอบเลยดีกว่า โอเค แกะมา ลองประกอบกันเลยนะครับ ชิ้นส่วนไม่ได้เยอะนะครับ ชิ้นส่วนไม่ได้เยอะนะ แต่ว่า ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคอะ ลองแกะเลยลองแกะเลย มีแค่นี้เอง3ถุงนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวดูในมีคู่มือการประกอบเลยนะครับ ก็จะเป็นแผ่นพับมาแบบนี้นะครับ นี่ ฮิโตคังเงะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Classic Edition CVS นะครับ อีวูก็สวยนะอีวูน่ารักดีนะครับพิกาจูก็เหมือนกันนะครับ แต่พอดีผม ลองผมเห็นเอฟเฟกต์มันมีเอฟเฟกต์ไฟแถมด้วย ผมก็เลยเอาฮิโตคังเงะก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวฮิโตคังเงะนะครับผมก็มีจุดขยับด้วยนิดๆหน่อยๆนะตรงปากก็ขยับได้นะครับ นี่ดีไซน์รูปลักษณ์ออกมาก็ได้สวยงามมากๆน่ารักมากๆนะครับแล้วก็แขนสามารถขยับได้นะครับมีจุดขยับอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับขาก็ขยับได้นะ นี่ หางขยับได้มีเอฟเฟกต์มาให้ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ไฟตรงหางนะ แล้วก็ในส่วนของ stand นะครับที่มีมาให้ก็โอ้โหเรียกว่าเท่น่ารักเลยทีเดียวนะครับติดสติกเกอร์ไปนะครับแล้วก็มีตรงพวกหินต่างๆนะครับมีเอฟเฟกต์ไฟให้ด้วยนะครับก็สามารถนำ เนี่ยฮิโตคังเงะมายืนแล้วก็พ่นไฟอย่างนี้ได้นะครับต้องบอกว่าเอ้ยเท่จริงๆนะครับสวยมากๆนะ ใครเป็นแฟน pokemon นะครับต้องไม่พลาดเลยนะสำหรับงานของ Blokees นะครับที่แถมมากับขนมโอเดงย่านะครับ ที่ 7-Eleven เนี่ยมีขายอยู่ที่ราคา199 บาทนะครับมีปิกาจูมีอีวุยมีไอฟูจิกิดาเนะนะครับฟูจิกิดาเนะมีไหมไม่แน่ใจยังไม่มีนะครับมีฮิโตคังเงะตัวนี้ก่อนนะครับมีจุดขยับด้วยนะครับแล้วก็ทำสีมาให้พร้อมเลยนะครับประกอบง่ายๆด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็มาประยาเพื่อนเท่านี้นะครับผมสำหรับงานของ Blokees โอเดงย่านะครับถ้าใครสนใจก็ ไปซื้อกันได้นะครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ